กาแฟคลาสสิค คุณประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดีจากกาแฟคลาสสิค ส่วนผสมสำคัญเช่น คอลลาเจน สารสกัดจากตังถั่งเช่า สารสกัดจากโสม ใยอาหาร สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แอล-คาร์นิทีน โครเมียมพิโคลิเนต สารให้ความหวานด้วยสุคราโลส ครีมเทียมจากถั่วเหลือง คุณประโยชน์เพื่อสุขภาพจากกาแฟคลาสสิค ต่อต้านอนุมูลอิสระ ดูแลสมรรถภาพ หัวใจ สายตา สมอง ช่วยควบคุมน้ำหนัก หุ่นเพรียว กระชับ ผิวสวย ใส เต่งตึง ด้วยกาแฟคลาสสิค กาแฟดีๆเพื่อคุณและคนที่คุณรัก กาแฟคลาสสิค